ใส่หมวกใส่หมวก หมวดดิน <laughs> แม่นี่ไม่ใช่หมวกแล้วเนี่ยอะไรอะไร กลมๆอะ นี่ นี่ต้องไปทำให้มันเนี่ย มันใหญ่แล้วนะเรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวอาจจะจะแตกเองเนาะมันเป็นอะไรวะ ผมไม่รู้นะว่า มันกับสิวนะไม่ใช่สิวเนาะเพราะว่า ผมไม่รู้นะถ้าเพื่อนๆรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะ ถ้า ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อย ผมไม่รู้นะ นี่เราใส่ ดูน้ำมันดีกว่าให้ขี้เลย ที่ดูไฮไลท์กันขี้ของมันเลย นี่ อีกก้อนแล้ว เดินไปเดินก็ขี้ได้เลยตรงเนี้ยเดินขี้เดินขี้ไปเรื่อย เออ เดี๋ยวมาใส่ก่อนเลย เห็นไหม มันขี้ที่นี่มันก็อาหารมา เอาวางที่นี่โห ฉลาดมากเลยเนี่ย ฉลาด เกินฉลาดจนตัวเองไม่กล้ากินแล้วเนี่ย เมื่อวานมันก็วางไว้อย่างนี้นะมันไม่กินแล้วมันมีเยอะ อันนี้มันก็ทำเหมือนเดิมโอ้โห ยอด ทำเทพ นี่ลูกดินยาใส่ไปเดี๋ยวเลย ใส่เนี่ย นั่งไม่ได้นะนั่งแล้วมานั่งแล้วมาตลอดเลยนะ เนี่ยช่วงนี้อากาศอันนั้นนะเด็กไม่ค่อยออกนะเพื่อนๆ หนาวมากเลยอะ ตอนนี้ผ้าห่มผ้าห่มสองตัวเอาไม่อยู่นะช่วงนี้ หนาวมาก นี่ช้างไม่กล้าลงน้ำเลยนะแบบ อะไรอ่ะชาวต่างชาติให้ลงน้ำแบบให้เราแบบลงน้ำอาบน้ำให้ช้างเนาะ ช้างไม่กล้าลงสักตัวเลยอะ มันกล้าไม่กล้าลงแต่ว่าเราต้องล่อมันเนาะ ล่อมันจนลงลงจนได้อะ ไอตัวนี้นี่มันลงยากมากแต่ว่าถ้าลงเล่นๆวันดูดิ ลงเล่นๆดี จากกันไหนเว้ยเฮ้ยไม่อร่อยดมได้ อันนี้อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม มีดินหักออกนิดนึง หัก แล้วก็เหยียบ แล้วก็เอาป้องใส่ปาก อย่างนี้เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวไหมไม่ป้องไม่อร่อยแล้วดื่มนมดีกว่า <laughs> เออ เออดื่มนมดีกว่าเนาะเอ้ยแล้วไม่อร่อยว่ะ หิวน้ำพอดีเลยเห็นนมแม่ก็ดื่มเข้าไปทีนึงโอ้โหจะตี ไม่ตีไม่ถึงนะ ไม่ถึงเสร็จแล้วก็ดื่มนมต่อ เรียบร้อย เข้าลูกเดิมนะ มาทันดังนี้แน่ๆว่ะ ผมว่าน่า แม่เขาไม่ค่อยให้ดึงนมแล้วนะแต่ว่ายังก็ยอมให้ดึงนมนะ แม่จะหลบอยู่อะไรดูดิ เดี๋ยวก็ดึงนมแม่ โตแล้วที่จริงอ่ะไม่ควรดึงแล้วมั้งเนาะแต่มันยังดึงอยู่แล้ว เนี่ย ดึงไปเลย เนี่ยโตขนาดนี้แล้ว นี่ถอดละถอดละเอ้ย เอ้ย กี่ต่อกี่ต่อถ่ายไว้ทำไมพี่เขาบอก อยู่ข้างหลังเรือเนาะ ข้างหลัง มันชมที่หาดเลย ทำไมฮะ นี่ นี่นะเดี๋ยว จบคลิปที่เท่านี้เพื่อนๆถ่ายให้ดูกันนิดเนาะ <laughs>